เอาล่ะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม
มึงมึง
Minecraft กันนะครับ ตอนนี้พูดดังไม่ได้
มึงแอบแม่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 อยู่แม่อยู่
ใช่ใช่เรายังไม่ได้นอนเดี๋ยวเดินแม่ตี
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ใช่เรื่องเรื่องนี้เราต้องเงียบๆนะทุกคน
ใช่ใช่โอเคครับ วันนี้เรามาเปิด Lucky Block
แต่แต่ทีเป็น แต่ทีเป็นเดี๋ยวไอสัตว์
อะไร
ทีทีเป็นแม่นะครับผมแต่ว่าผมมันเจอเมียตบแน่นอนครับผม มันแล้ว
<laughs> ทุกคนครับนี่คือคลิปหลักฐานนะครับ
เงียบๆไปทุกคน
ถ้าเมียบอยมาดูต่อตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับผมก็ด่าบอยเลยนะแฟนบอยโชคดีจุ๊บจุ๊บ
ไม่กลัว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 อยู่ไม่กลัว
อ๋อ ไม่กลัว
หลังจากนี้จะไม่เจอกูอีกแล้วเพื่อน
<laughs>
โอเคโอเคโอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
อ่ะก็พูดต่อเดี๋ยวอ่ะเข้าเรื่องอ่ะ
โอเคผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีไปแล้วเด้อ
กูสวัสดีอีกไม่ได้อยู่วะเนี่ยไปคลิปไปคลิปนานเนี่ยแหละโอเคผมนี้เรามาเปิด
ไม่ได้ เออ
Lucky Block นะผมสู้กับนารูโตะแค่นั้นแหละมา Lucky Block อะไรวะ พูดเล่าอีกแล้ว
วันนี้เรามาเปิด Lucky Block ภูเล่านะครับก็ไม่รู้ว่าจะวางไม้น้ำเพะอะไรนะฮะวาง
ไอคนสร้างเคยทีนะผมไม่เกี่ยวผม
กูไม่ได้สร้าง
มึงอย่ามาอ้าง
ก็ ก็วันนี้นะครับเรามาสู้กับนารูโตะสิบตัวกันนะครับผมโอเคมาก็ความสามารถของนารูโตะก็คือมันจะสามารถปาดาวกระจายได้นะครับแค่นั้นแหละมา
อ่ะ ครับผมแล้วเลือด
เปิด Lucky Block เลยดีกว่าเลือดก็
มันก็อภิเลือดมันก็
ล้านหนึ่ง
สิบตัวก็สิบล้านนะผมก็คือ
ใช่
ชื่อพวกผมแบบโคตรแข็งแกร่งเออ
ทีนี้เอ้ย Lucky Block Creeper อืมอะไรอืมอุ้ยหูหุย
อืมเอาอุ้ยอุ้ย
กี่อันน่ะ
ไอ สัตว์หกสิบสอง
โอ้โห โอ้อย่างนี้ต้องเปิดรัวๆฮะแบ่งครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งหนึ่ง
ไม่เอาไม่ไม่ no
นี่ จัดไป โอเคแล้วกันทิ้งไปแล้วกันเราสักแค่อ่าสามบล็อกพอนะฮะอันนี้เป็น diamond เดี๋ยวเราขุดก่อนเราลืมขุดนะครับอุ้ยโอ้โห เอามาบวกได้นะครับนี่บวกไอ้กูบวก
แหลกแหละ
Lucky Block อยู่
ใครฆ่ามึงใครฆ่ามึงเพื่อน
อย่าให้ดูนะมาฮะบวก Lucky Block มาดูซิว่าหนึ่งร้อยบวกจะได้อะไรกันนะครับ ทีนึบได้อะไรวะ
โอ้ยโปรแกรมเอ้าเดี๋ยว
What
Lucky Block Lucky Block มาอยู่กับกูเหรอวะ
What เอาได้อะไรอ่ะไหนลองตีดิ เออชุดอะไรวะเนี่ยโคตรกากเลยแต่ไม่มีวันพัง โอ๊ยโอ้อ้าว
เออโอ้โอ้อ้าวหาย
อ้าวมันหายไปอ่ะ เอา monster เราก็ไม่ได้ปิดนะหรือเราปิดอ่ะเปิดละ
ไม่ได้ปิด
มาฮะกล่องต่อไปอุ้ยซอมบี้ บอยซอมบี้ข้างหลังกินคุกกี้ตีมันโอ้โหหุยดาบโหดจัง โอ้ย ได้ดาบอะไรนะมึงรู้เรื่องแน่นอนเดี๋ยวรอก่อนนี่ไงได้ดาบแล้วดาบ damage หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอืมอะไร เอ้ย
กระจอก
โอ้ยตีไม่ถึงแต่ดาบใหญ่มากเลยอะมันเป็นชุดผมโคตรกากเลยนะครับมาต่อไปอะไรซอมบี้นะเราโหดๆอยู่แล้วโอ้ยมันมาแล้วไอ้ อี ไอ้ ไอ้ โอ้ยอุ้ยดรอปของด้วยอ่ะเป็นฟองน้ำนะครับไป
คลิปก็จะกระตุกหน่อยนะครับเนื่องจากผม
ทีเดียว อุ้ย
ใช้เวลาในการถ่ายคลิปกระจอกคอมกระจอกนะ
อุ้ย เอ้ยเอ้ย มันนี่มันทำไมมันทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเนี่ยภูเล่าเมจิก มาต่อไปเป็นจอบ โอ้ย
โอ้โหระยะไกลเลย
เฮ้ยตีไกลจังวะ มาต่อไป อะไรอ่ะเอ้ยได้ปืนมาว่ะเสร็จตูมึง ระเบิดไหมนะ ไม่ระเบิด เฮ้ยมันก็มีมันก็มีเอ้ยมันก็มีมันบินได้อ่ะโอ้ยหลุยนิ่งเปิดเปิดต่อรีบเอาของมาฆ่ามันเนี่ยโอ้ยโอ้ย
หายไปแล้ววะ
Wither Wither โอ้ยปืนโอ้ยของสลับของสลับ
จัดการมันลูกพ่อ
ช่วยด้วยของสลับเอือเรียบร้อยตายแล้วได้ Nether Star มาเอามาบวกนะครับมากล่องร้อยบวก ได้อะไรมาชุดเกราะโอ้
ตุ๊บตุ๊บ
มันแตกน่าจะแตกง่ายนะ
ใช่เป็นคนที่แตกง่ายมากเลยมึงอะ
โอ้ย
ตัวแตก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 แล้วอะ
คืออะไรอ่ะอ๋อตัวแตกโอเคมาฮะต่อไป
ทีเอาวะเคระบา
โอ้ย
เออเออเออ
เอ้ยโอ้ยได้ได้เจมมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอขุดไม้แล้ว
เออ เจมส์
craft ของก่อนมึงลองแป๊บหนึ่งกู craft โต๊ะ craft ก่อนเดี๋ยวมึงรู้เรื่องเลยมาฮะได้แล้วโต๊ะ craft ลองดูซิว่ามันจะ craft ของได้ไหมเราขอ craft ชุดก่อนแล้วกันเอามากันก่อนเฮ้ย craft ได้เยี่ยมไปเลย นี่
ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะ
นี่นี่นี่เรียบร้อยบอยออกเลยบอยตีไปเข้าแน่นอนตอนนี้นะชิวๆมาฮะ
กูว่าเกาะเกาะมึงแตกอ่ะจริงๆ
ป้ามเย้ เราโต๊ะขาบอกโต๊ะขาบอก <laughs> เรียบร้อย อุ๊ยดาบไดมอนด์
กูมีขวานทำไมกูไม่ใช้ขวานขุดวะ ตัว เด็กดัก ได้ไอ้สัตว์จะลองดีเหรอ
ไปแล้ว
ไอสัตว์เด็ดกระจอก
ไปแล้ว
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง เฮ้ยสติ๊กโอ้ยใครตีใครตีเงินแน่ตีไม่ตายก่อนไอ้มันแตกด้วย เฮ้ยเฮ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถเฮ้ยเลื่อนรถป่ะทุกคนทำไมเลื่อนรถอ่ะเปิดต่อเปิดต่อโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแหลกไอ้เหี้ย
โอ้ยมัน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 ไม่การตกอย่างที่สูง โอ้ยมันไม่การตกอย่างที่สูงโอ้ยอย่ายุ่งกับตู้จะเปิดอะไรกี้บล็อกเออเปิดอะไรกี้ก็ได้มั้ง ได้อะไรอ่ะจะเก็บของกูก็มีดาบยาวมันมึงแล้ว อะไรจีหัวร้อนขนาดนั้น
มันกดแค้นกูเลยขนาดนั้นเพื่อน
เฮ้ยแอปเปิล
ไอ้เหี้ย
แอปเปิลพูดแล้ว ทำไมน้องน้องมีโอ้ย ติดไฟตายมาตอนนี้เดี๋ยวอยู่สี่สิบหกกอง อืมอะไรเนี่ย เออ
กูจะกวนมึงให้มึงเข้าไปในนั้น มึงไม่ต้องออกมาไอ้สัส
อยู่ในนี้ก็ได้ปะอืมจุดไฟหน่อยจุดไฟหน่อยมองไม่เห็น ได้อะไรมาเนี่ยได้เป็นอะไรไม่รู้มันคือบอลโอ๊ย
วาย
เอาตอนนี้ฉันเห็นเขาแล้ว
อย่ายุ่งกับกู
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย หมายถึงเขาเขียน
เอ๊ะอันตราย มึงจะรังแกกูใช่ไหมเพื่อน
ไม่ได้รังแกเลยเราเป็นคนดีใสๆเฮ้ยธนู
เอาอะไรไอ้ดอก
อืม เอ้ยเอ้ย ปอปอเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆรำคาญนะครับผมเข้าใจเฮ้ยบินได้แล้วว่ะกูบินได้แล้วกูบินได้แล้ว อืออ่า อ่า เอ้ยเอ้ยมันไม่ตายเออ
ตายก็ไอ้เหี้ยแหละ ทำไมกูโดนละแก
อันนี้หมวกอะไรเนี่ยมันดีกว่านี้หรือเปล่ามันก็เป็นเกาะทองเหมือนกันนะครับ
เราเรา
น่าจะพอๆกัน
เราสงบศึกก่อนไหมก็เราสงบศึกก่อน
บอยนี่เอาไป นี่หมวกนี้ให้ไม่มีวันตายโอ๊ยโยนลงไปฮะโอ้โห แอปเปิลแอปเปิล อะไรอะ อะไรวะเนี่ยอ่อนแอแต่ไม่เป็นไรเราแข็งแกร่งแล้วนะฮะมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
อันนี้น่าจะเป็นระเบิดนะ
เดี๋ยวฟัก
เดี๋ยวเราไปปาน้องวัวดู นั่นไงระเบิดเลยนะโอ้โหบอยกงนารูโตะพังว่ะ
อ้าว รับผิดชอบแต่นี้แล้วนะ
อย่าอย่าไปอยู่ใกล้นารูโตะนะเดี๋ยวจะปาเขาให้ไกลมันก่อนเมื่อกี้มันจะระเบิดใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้แหลกว่ะทำไมเอพีผม drop วะทุกคน
เฮ้ยได้เพชรมาโอ้ย
ไป
เรียบร้อยปิดแล้วอันนี้มันคืออะไรเนี่ย เราต้องรีบเอาไฟออกเนี่ยนะเดี๋ยวมันของมันพัง ของมันหาย ได้อะไรอ่ะ
ได้จ่าย
เอา <laughs> เดี๋ยวมันไม่มีไอ้ดอกมาเลยอ่ะมันน่าจะขุดได้หรือเปล่า
อ้าวอยู่ในตัวกูแล้วเนี่ย
หรอ
เออมันคือใจเว้ย
<laughs> คิดได้ไงวะ
<laughs> คิดไม่ออก อุ้ย
เฮ้ยบอลบอล โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย
เอามาทำไมวะเนี่ย ใครบอกว่ามันตายไว้สัตว์
โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยดาบอีกแล้วอันนี้ดาบเอ่อล้านหนึ่งนะเหมือนกัน เมื่อกี้บอยโอ้ยโอ้โห โอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงนี่ไง
ไม่รู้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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเราหามันไม่เห็น เรียบร้อยฮะหายไปแล้วเราปิดไว้นะเรา เราคงไม่มีวันจบถ้าเราปล่อยเขาไปแบบนี้ อุ้ยโอ้โห โอ้ได้พิซซ่ามาด้วยอะพิซซ่าอะไรสีฟ้าวะ ระวังกินเยอะแล้วเกมแคนนะพยายามอย่ากินเยอะมากเอ้ย อ้าว <laughs> มันมันมีเวลาของมันไงโอ้ย เราปิดเราปิดเอาไปปิดแม่งละไปละ
พิซซ่ากู
ไม่ต้องกินหรอกพิซซ่าเอาไอ้เปิ้ลเราไปกินก่อนโอ้โห
ชีวิตนี้ก็อยากชีวิตนี้เออพูดถึงพิซซ่าเดี๋ยวไปสั่งพิซซ่าไว้เดี๋ยวมานะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันกี่โมงกี่ยาววะเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรพิซซ่าก็บริการส่งยี่สิบสี่นาที งงงงใช่กูพูดอะไรกูยังงงเลย
อืม อุ้ย
อืมอืมอืม
ลูกตานี้นะที่ปาดบอยรอบเดียวตาย <laughs> อูอะไร บอยยังใส่หมวกขาวเฮ้ยหมวกขาวมันมันมันนี่มันตายไม่ใช่เหรอแต่มันโดนบอลนี้รอบเดียวตายเลย
กูใส่กางเกงไอสัตว์ปลาใหม่เมื่อกี้กูไม่ใส่กางเกง
เฮ้ย ใส่แล้วเหรอตอนนี้
เออ
What บอลบอลโกงเหรอ
เอามาสักสิบเอาบอลสักสิบลูกได้ไหมปลาเราตกปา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 
นารูโตะเนี่ยตายหายเกลี้ยง
ไม่รอดอ่ะจริงๆไม่รอดอ่ะ
อีไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้เนี่ยบอลธรรมดาโอ๊ย
เอ้ยเอ้ย
แล้วเรามาเปิดในตรงเกาะนี้วะเนี่ยเรามาเปิดตรงนี้ดีกว่านะครับตรงแถวๆข้างๆเกาะ
เรา เราแม่งอินดีเว้ย
อย่ากินหมดนะบอยพวก item มาเดี๋ยวเกม crash อุ้ย อะไรอะ
โอ้ว้าวนี่บอล
โอ้เนี่ยไอบอลนี่แหละไอบอลนี่แหละโกงไอบอลที่เป็นฟ้าฟ้าปลารอบเดียวตายเลย เฮ้ยชุดเกราะเหมือนบอยเลยอะ เฮ้ยเรามีชุดเราครบเซตแล้วนี่หว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มากองสุดกองสุดท้ายแล้วนะฮะอันนี้เป็นกางเกงโอ๊ย อันนี้ยิงบอลมาเหรอ
ไม่ เออไม่เห็นตายเลยโกหกอ่ะขี้โกหกจัง
จริงๆบอลอันนั้นรอบเดียวตายเหมือนกัน ชุดเกราะบอยกากไงบอยเลยไม่ตายเอ้ยบอยบอยเลยตาย
มึงไม่ตาย
หมดแล้วนะฮะตอนนี้แล้วมายืนตรงเค้กเนี่ยบินบินจะเก็บเค้กเข้าไปเลย
ไม่มันมี lucky block อันนี้อยู่อยากได้
<laughs> อ๋อ โยนโยนโยนเดี๋ยวเราก็รอให้บอยเปิดเสร็จเหมือนเดิมนะครับ
อ่ะได้ละ โอ้ lucky block มันก็เหมือนเดิม
ฮะ
ผมไม่เปิดเช้าอ่ะทุกคนเลยก็หกกล่อง
โอเคฮะเราไปรอพี่บอยเปิดเสร็จกันเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้พวกเรานะฮะก็เปิดเสร็จแล้วนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปสู้นารูโตะกันเลยดีกว่านารูโตะสิบตัวนะผมไปกันเลย
แต่ แต่ด้วยความเราต้อง
<laughs> แต่ว่าก่อนไปสู้กดไลค์ด้วยโอเคไปเลยมานารูโตะเปิดกรงเปิดกรงเปิดกรงก่อนมา
ไม่เห็นพังเลย ตอนนึงเปิด
เปิดกรงเปิดกรง
เดี๋ยวเรามันมีทางมันเอ้ยมาดิมันจะแหกก่อนโอ้แหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ยแหลก
โอ้ยโอ้ ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ยบอยบอยโอ้โหนารูโตะโหดมากครับตอนนี้เสียงดังมาก
โอ้ยเหี้ย
ตอนนี้นารูโตะปาดาวกระจายนะโอ้โหผมตีนารูโตะไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดาบ damage หนึ่งล้านบอยฮัลโหลไม่ตายโอ้ย
เอาปะล่ะ ไอ้สัตว์ตีไหนบอกเฮ้ยมันไหนบอกมันกระจอกไง
โอ้โหแต่มันยิงเราไม่เข้าเลยนะโอ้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 
เอาสี่ล้านไปกิน
ยังไงฮะ ยังไงละยังไงฮะนารูโตะยังไงโอ้โหเดือดมากตีแทบไม่เข้าเลยผมเนี่ย
สี่ล้าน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 มึงโดนสี่ล้าน
บอยเอาดาบ damage ที่แรงที่สุดมันตายแล้วหนึ่งตัวมันตายแล้วมันตายแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตายตายตายมึงแหลกจังวะไอ้เหี้ย
ตาย ตายโหนี่นารูโตะของแท้ใช่ไหมเนี่ยนารูโตะเป็นแบบนี้ใช่ไหม โอ้
อย่าสาสึเกะ
เดี๋ยวมันเกิดใหม่แล้วตอนนี้ข้ามไปเลยยี่สิบวิเร็วๆหน่อยนารูโตะมึงอึดจังเนี่ยนารูโตะ บอยแตกแตกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ยแหลก เน็ตกูสองขีดที
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเร็วๆมันอึดมาก
เร็ว
โอ้โห
หมดยังวะ
น่าจะฆ่าสิบตัวแล้วมั้งเราเนี่ยมันมันมันเกิดใหม่ด้วยนะยี่สิบวิถ้าเราไม่ทันอ่ะ
แม่งมันแหลกมากเลยกูไม่รู้เลยกูฆ่าไปกี่ตัวแล้ว
แต่ แต่ถือว่าเราก็ชนะแล้วนะครับตอนนี้อันนี้คือมันเกิดใหม่แล้วอะเออ
อ่ะเราอ่ะ
อืมผมว่าผมพอแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับนารูโตะเราก็ชนะไปนะครับ
เออโอ้แหลกแหลกนารูโตะกูแหลก
<laughs> ดูปลาดาวกระจายดิแบบโคตรโหดอะนะครับแบบมันมากวันนี้
โอ้
นะครับไม่เหมือนบอสตัวอื่นที่แบบตีแป๊บเดียวตายแต่นี่แบบอึดมากเลยนะครับก็ไปดูวิธีการตั้งบอสใหม่นะครับเออนั่นแหละมันยังยิงมาถึงอีกเลยเนี่ยมึงจะเอาไงฮะ
ใช่ใช่ มันยังไม่มึงจะเอาไงวะฮะ
บอลพิฆาต
โอ้ยไอ้ควยเอ้ยกูแหลก
โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกดอ่าแชร์ด้วยนะครับผมส่วนต้อมพี่บอยก็ใต้ description เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับไปแล้วครับผม
กดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย